เกิดจาก
คือแถวบนเนี่ยมันชี้ไปแล้วอันดับแรกของมันคือมันมาจากกรรมเก่าตัวนี้อุปนิสัยของมันจะเป็นอย่างนี้แล้วมาเจอวาสนาปัจจุบันจะเป็นยังไง
อืม
มันส่งผลไปแล้วเราเลยย้อนมาอ่านทางนี้แหละ นี่คือเทคนิค
เบอร์หก
เพื่อการอ่านมีรสชาติขึ้นมาคุณจะประสบอันนี้ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นหนึ่งหกสักกะ ความตระหนักคุณต้องตระหนักแล้ว ตระหนักเรื่องอะไรคู่สมพลสมประโยชน์ สมพลนะสมประโยชน์นะคุณมีฝีมือคุณมีความสามารถเนี่ย แต่มันไปเป็นดาวอุตสาหะเป็นภูติ บูดเน่าง่าย คุณต้องแก้ไขปัญหาพวกนี้ให้ได้ผู้สมพลเนี่ยนะโดยปฏิภาณของคุณเนี่ยในงานการที่คุณทำเป็นมหาโภคะคุณจะได้ทำงานใหญ่ก็ได้ มหาโภคะทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ก็ได้ ต่อไปเป็นดาวศุกร์อนาคตนี่เราทายเขาบอกอนาคตมันเดินไปจะต้องเป็นอย่างนี้ และสามกับหกก็มันเล็งกันอีก เป็นคู่มิตรชู้สาว หรืออะไรเรียกคู่มิตรก็ได้มิตรในหน้าที่การงานคนร่วมงานอะไรทั้งหลายนี่เห็นไหมเนี่ยนี่อ่านขึ้นไปได้เลยอ่านได้หมดเลย
ที่อาจารย์คำว่าเล็งตรงนี้เออผมยังยังไม่ค่อยเก็ตครับคำว่าเล็งอย่างเงี้ย
แก้ปัญหา
เราลืมยังไงถึงมองว่ามันเป็นเล็ง
เอาก็ A กับ B สมมติอย่างเงี้ยอันนี้ตัว A ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเลินมาปุ๊บเนี่ยหนึ่งก็มาเจอหกก็เป็น B ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยสมมติอย่างเงี้ยนะตัวนี้นะสุดตรงนี้นะนี่จูจีนะ
ครับ
แล้วหกกับสามนี่มันเล็งกันไหมนี่นี่ดาวดวงเดียวกันนี่
อ๋อ
อ๋อ
อีกตัวหนึ่งมันไม่ใช่ดวงเดียวกันอ่ะ
หกกับสาม
ตัวนี้ก็ต้องมาเล็งกันเล็งตาเล็งเราเห็นตาเล็ง
ก็เลย
ใช้เรียกว่าตาเล็งกันมันก็มีผลส่งมากระแสของมัน
ครับ
กระแสของมันจะส่งมาโดยเพราะมันเป็น ดาววันเกิดเรา นิสัยของมันชนมาเพราะมันสุดของมันตรงนี้ นะ เหมือนเหมือนอะไรวะตอนที่เราเผาเหล็กเผาอะไรก็ตามแล้วเวลาเราเคาะมัน สนิมเหล็กก็หลุดออก นะหรือเราเอาทองออกมา
อืม
อนุภาคที่มันเหลืออยู่มันก็อาจจะยังมีประโยชน์ side effect ก็ได้สูบบุหรี่มันก็ต้องมีขี้บุหรี่ออกมานะขี้บุหรี่หรือมันมียางอะไรที่ว่าเป็นสารน่ะสารเสพติดอ่ะ
นี่คนเก่ง
เออนิโคตินออกมาด้วยถูกไหมนี่ไงผลพวงที่มันเกิดขึ้นมา เราเรียกว่า side effect ก็ได้ แล้วแต่จะเรียกนี่ไงมันเกิดขึ้นมาตรงนี้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาอีกมันก็กลายเป็นสามกับหก
สามหกมันคู่มิตร
อ่าเป็นคู่มิตรน่ะคู่มิตรเราก็อ่านไปดิ มันเล็งกันเรื่องอะไรกันสามหกนี่เป็นคู่มิตรอ่ะมันก็ดีในแง่ว่านี่มหาโภคะ ขยันแก้ปัญหาก็ได้คู่คู่มิตรที่เขาต้องมารอให้เราแก้ปัญหาก็ได้นี่ลาภผล แก้ปัญหาในเรื่องหน้าที่การงานของเรา สามกับหกนี่เห็นไหม เราอ่านแถววาสนาเนี่ย
แต่สามมันเป็นหินะ
หินะคือปัญหาที่ต้องแก้
หินะ
สาม
แต่หกคือโภคะ
ตามมา
เนี่ยมหาหินะ
หนึ่ง
แล้วหกก็เป็นหินะด้วย เนี่ยข้างบนเนี่ยหกก็เป็นหินะด้วยมาปัญหาที่เราจะต้องแก้เนี่ยมันบอกเลยเนี่ย
หกกับสามมหาหินะเป็นหินะ
เนี่ย สังคมเพื่อนฝูงลาภะที่งานการที่เรารับยังอยู่นี่แหละทำไมทายว่างานการ นะที่ทายว่างานการเพราะตัวนี้มันระบุไว้ก่อนแล้วว่าเป็นงานการราชา
อืม
และตัวนี้มันก็กลายเป็นลาภะลาภผลที่เราได้จากการงาน
แต่หกเป็นภูติ
ต้องแก้ปัญหาเป็นปูติก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเดินทางยุบย้ายรับเพิกเฉยเน่า
เน่า
เสียของเลย
อื
งานเสียเลย
ม ก็คือ ต้องไอ้นี่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอด
เห็นยัง ถูกต้องเลย
เพื่อจะไม่ให้มันเน่าเสีย
ถูกต้องต้องมีการปรับปรุงแปลงเดินทางโยกย้ายแล้วแต่ ของใครจะเป็นอันไหนอันนี้ไม่รู้แต่มันคำพูดมันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็ถือเป็นอย่างนี้นะ นี่ด้วยความสามารถอะไรนี่เราทายนิสัยดาวเข้าไปแล้วพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นงานอะไร จะแบบเดียวกันแบบนี้เลย เพราะธาตุมันเดินอย่างนี้อังควิชธาตุมันเดินมาแบบนี้ ดาวจะเหมือนกันแต่สีทักษาจะไม่เหมือนกัน จะบอกไปอีกแบบหนึ่งเลยแล้วต้องใช้คำพูดไปอีกแบบหนึ่ง นะ อ่าดูดีๆนะนี่นี่คือของผมนะอ่าเราจะสุดแค่นี้เราจะยังไม่ไปเสวยจร นี่คือการอ่านพื้นฐาน นะพื้นฐานแบบชะตาครูอ่ะอ่ะทีนี้สมมติว่า ป้อนใหม่ เย่ อ่ะสมมติของเติ้ล
อือฮึ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดทับ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งทับ
สองห้าสองสี่
สองห้าสามสี่
สองสี่สองสี่
สองห้าสองสี่
อ่า
ครับ
ศูนย์สองจุดหนึ่งเก้า
ศูนย์สองจุดหนึ่งเก้า น enter เข้าไปฮะมันก็เปลี่ยนทันทีเลย
อือฮึ
พรึบ เราก็จะได้รู้เลย นะอ่านจากตรงนี้ก่อน นะ ดาวพลังจิต นี่นะเอาสามมาตั้งมันก็ห้าหกเจ็ดนี่ก็ห้าหกเจ็ดหมดทั้งสองตัวมันสามหมด แต่เที่ยวนี้มันเอาหนึ่งเป็นตัววง หาดาวพลังจิตดาวพลังจิตได้เลขหนึ่ง
หนึ่งคู่กับหนึ่งอีก
ได้เลขหนึ่งปุ๊บหนึ่งเข้านี้นี่ก่อนครับ ขุมทรัพย์ดิ้นรน มีพลังจิตจิตความเข้มแข็งของเราเนี่ยเป็นรากฐานเลยมันซ่อนเร้นอยู่ ซ่อนเร้นให้อยู่เป็นดาวอายุไงความเป็นอยู่ของเรา ซ่อนเร้นอยู่ว่ามันดิ้นรนอยู่ข้างใน ดิ้นรนคือมันมันย้ำคิดย้ำทำหรือมันไล่ทำอยู่นั่นเรื่องอะไรเรื่อง วาสนาของเราเอง ทำไมเรียกว่าวาสนาตนุเนี่ยก็คือวาสนาด้วยอาตมาด้วยแต่เป็นวาสนาของกรรมเก่า
เพราะหนึ่งเป็นได้
เป็นรากฐาน
ครับ
จะวางฐานรากฐานอะไรจะหาให้มันได้นะแล้วนี่ก็อ่านไปปุ๊บแต่มันเป็นมหาหินะเคหังนะอันดับที่หนึ่งนะตหนูนะปุ๊บอ่านไปเนี่ยเป้าหมายเห็นไหมเนี่ยโภคาเป้าหมายชีวิต
ดิ้นรนไปเพื่ออะไร
ดิ้นรนเพื่ออะไรไงเป้าหมายชีวิต เป้าหมายชีวิตตัวเองและพฤติกรรมตัวเองก็จะเบี่ยงเบนไปตามดาวหนึ่งคือต้องมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี ถ่ายยศถ่ายศักดิ์ นะ บอกว่าปัญหาที่รออยู่มันเยอะนะมหาหินะเคหังไหมเนี่ยแก้ปัญหาตลอด งานนี้เข้าเดี๋ยวงานนี้ออกเดี๋ยวมาให้แก้อีก เนี่ยมันก็บอกไปตามนี้แต่มันดีว่ามันเป็นเด็กเบิ้ลคือคู่สหาย ไม่ใช่ทำคนเดียวโดดเด่น สหายจะต้องมีคนมาช่วยเราทำได้ เอาช่วยยังไง เราก็บอกว่าบวกหนึ่งไปสิ
อ๋อถ้าเลขเบิ้ลต้องบวกหนึ่ง
บวกหนึ่งไปให้รู้ว่ามันจะขยับมันมันเหมือนลองนั่ง
มันชิ่งไม่ได้
มันนั่งนี่คือชิ่งแหละ
อ๋อถ้าเลขเลขเบิ้ลบวกหนึ่งไม่ได้ละ
เพราะมันมันนั่งชิดกันอ่ะ คนเรามันนั่งชิดกันชิดกันมันบางครั้งนี่มันอึดอัดนะ เห็นไหมเขาต้องจัดโต๊ะให้ห่างกันหน่อย
ครับครับครับเข้าใจ
เห็นไหมเนี่ยถึงแม้เป็นเพื่อนกันสนิทกันยังไงก็ตาม ชิดกันเกินไป มันต้องมีช่วงห่างหน่อยหนึ่ง เขาเลยต้องบวกหนึ่งไปคือมันชิ่งออกไปอาจารย์เล็กใช้คำพูดนี้ก็โอเค
จำเป็นจำเป็นจะต้องเป็นเลขเบิ้ลอย่างเดียวไม่เบิ้ล
เล็กเบิ้ลอย่างเดียว
ต้องเบิ้ลอย่างเดียวถึงจะบวกหนึ่งอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
อ่าเบิ้ลอย่างเดียวบวกหนึ่ง นะ พอบวกหนึ่งเข้าไปมันก็เป็นเลขสองหนึ่งก็ต้องไปชนสอง หรือเราอ่านเนี่ยเหมือนมันก็ที่เรียกว่าเหมือนตาเล็งเนี่ย
เข้าใจแล้ว
หนึ่งก็ต้องมาเจอสองเป็นหนึ่งคู่สองกิจวัตรประจำวันของเรา
เป็นยังไง
ดาวกิจวัตรมันเป็นกิจวัตรประจำวันของเลยที่ว่าตื่นมาปุ๊บเนี่ยสักกะมหาโจร มีความคิดโลดแล่นที่เร็วแต่ว่ามันก็ไม่มั่นคงเพราะดาวจันทร์ที่บอกแล้วเหมือนมายา
ครับ
เหมือนมายาจิตอารมณ์เราไม่ได้มั่นคง
แถมเป็นมรณะอีก
เจอมรณะอีกบอกคิดไปแล้วมันก็พบทางตันพบทางออกไม่ค่อยสวยก็ได้ เจ้าที่เจ้าทางไม่เอื้ออำนวย
อืม
อ่าถ้าเราดูนี่รู้แล้วเจ้าที่เจ้าทางไม่เอื้ออำนวยละเมื่อไม่เอื้ออำนวยปุ๊บก็ก็เสมือนอาภัพ คิดแล้วมันไม่ได้ไปตามคิดเลย มันไม่สามารถเดินไปแบบนั้น มีแต่ปัญหาและทุกข์ด้วยเพราะมันอยู่ตำแหน่งทุกขัง
ใช่
ทุกข์ในอารมณ์ เพราะมันเรื่องของ
เป็นอารมณ์อืม
พลังจิตอะ เรื่องของพลังจิตนะเราก็ต้องพูดถึงเรื่องอารมณ์ แต่พอเรื่องอาตมามันก็เรื่องของวาสนา เห็นยังต้องแยกกันได้ดีดาวมันเหมือนกันทั้งคู่ สองสองเสาเนี่ยดูสิ แต่ตัวนี้ต้องทายเป็นเรื่องของ จิตอารมณ์ ตนุ อย่างจิตอารมณ์ของเราแต่ตัวนี้ ทายเรื่องวาสนาพฤติกรรมละ ที่เรียกว่าวาสนา ที่เรียกว่าวิบากกรรมกับวิบากบุญ อย่าง วาสนาคือวิบากกรรมหรือวิบากบุญ บาปหรือบุญเนี่ยเนี่ยตัวนี้มันถ่ายมาตรงนี้พอเราถ่ายปุ๊บมันบอกว่าหนึ่งเจอสอง กิจวัตรประจำวันก็เฝ้าแต่เรื่องพวกนี้แหละนะแล้วสองมันมหาโจรด้วยมั้ยคิดเร็วๆมรณะขึ้นไปเนี่ยนี่ก็เราถ่ายว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน อ่ะจากนั้นมาบอกว่าพอมาเป็นวาสนาเราอันเดียวกันแต่เจ้ากรรมนายเวรละ ที่วงไว้ กลายเป็นตัวเดียวกันเห็นยัง
ครับ
เป็นคู่สหายนิสัยของดาวศุกร์กับเจ้ากรรมนายเวรตัวเดียวกันเป็นดาวศุกร์ อ่านแถวนี้ก่อนเนี่ยพอหนึ่งไปเจอหกก็มรณะ เพราะมรณะน่ะ ฝันเฟื่อง เรื่องที่ ไม่ชัดเจนคลุมเครือก็ได้ เพราะมันเป็นมรณะ แต่มันไม่ได้สะท้อนว่าอาภัพ นึกออกไหมมันคิดไปคิดยังไม่ออกก็ได้ มองภาพยังไม่ชัดก็ได้เนี่ยเพราะมรณะเนี่ยและมันคู่สหายกันมันก็ลบเรา ลบเล้าเรานิสัยที่ลบเล้าเราลบเล้าเราเรื่องนี้แหละ แล้วแถมยังเป็นอริอีกต่างหากคิดมากก็ปวดหัวเลย
แต่ไม่คิดก็ไม่ได้เพราะหกเป็นอังคาร
หกเป็นบังค่าคือมันทิฏฐิ มันดื้อรั้งดันทุลัง ทิฏฐิที่ดื้อรั้นดันทุลังดาวศุกร์มองอนาคตแล้วมันอนาคตคือตัณหาความทะยานอยากอยู่แล้ว ทะยานอยากที่ทำให้เราต้องคิด ปรุงแต่งด้วยเพราะไอ้นี่คือสังขารการปรุงแต่ง สังขารปรุงแต่งไม่พอปุ๊บมันบอกว่านำพาบิดาเนี่ย ครั้งเขาเรียกว่าบารมีนำพาชีวิตในอดีตกรรมสร้างไว้ เนี่ย เหมือนพ่อที่ให้ เราเกิด แสดงว่าเราก็ต้องมีบารมีมาเหมือนกัน เพียงแต่มันสะท้อนมาบอกว่าจิตอารมณ์มันหวั่นไหวเป็นอริ ตัวเองทำแล้วมันหวั่นไหวว่าจะใช่ไม่ใช่อะไรไม่รู้สับสนลังเลไปหมดเนี่ยสับสนลังเลไปหมดเลยทั้งนั้นที่สมองความคิดเนี่ยมันดี เนี่ยดันทุลังไปแล้วจริงๆมันดันทุลังเพื่อให้ตัวเองดีก็ได้ ดีแต่ว่าจิตอารมณ์มันพาไปบอกว่าเออมันเป็นอรินะครับมันก็สับสนวุ่นวายไป นะนี่คือสับสนวุ่นวายไปละพอวุ่นวายไปปุ๊บเนี่ยทีนี้ก็บอกเลย ไอ้ที่เราทะยานอยากได้ไปแล้วเนี่ยแล้วสนขนขวายด้วย หกกับหกคู่สหาย ชวนกันไปทำอะไรยังความพึงใจให้เกิดอนาคตฉันจะอย่างนี้ฉันอยากจะมีคู่อย่างนี้มีคนสวยอย่างนี้อะไรโอ้ยมันจินตนาการไปแล้วบอกว่าเฮ้ยมันเป็นมหาสิริโชคลาพังนี่นี่ไงอยากจะประสบความสำเร็จนี่อยากจะมีเมียอย่างนี้อย่างนี้อ่ะเมียเมียคนเดียวได้ไหมดาวศุกร์บอกเป็นคู่สหายไง สองสามคนก็ได้แล้วแต่ก็ฝันไปหมด
เจ้าชู้ได้ไหมคะอย่างนี้
อะไรนะนี่ทายเขาก่อนเดี๋ยวให้เขาเฉลย
ไม่ไม่ถ้าเกิดหกหกเนี้ยค่ะมันมันถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันมามหาสิทธิโชคแล้วก็ลาพังเพราะว่า
ทำไม อืม
หกเนี้ย มันเป็นดาว
ความรักของผู้ชาย
ความรักผู้ชายไงดาวความรักผู้ชายไงก็ต้องมีจินตนาการว่ามีเจ้าชู้มีเมียหลายคนได้ก็คิดไปฝันไปฝันเพื่องไปพอฝันเพื่องไปปุ๊บเนี่ยบอกว่าเนี่ยมันมีทิฏฐิด้วย
อ่าความรัก ก็คือเจ้าชู้
ดันทุลังคิดอยู่นั่นด้วย นะคิดแล้วเป็นยังไง บวกหนึ่งเข้าไป
หกเจ็ด
หกเจอเจ็ด
คู่ศัตรู
ชอกช้ำระกำใจ สมไม่สมหวังกับตามที่ตัวเองปรารถนาไว้ นี่ไงมันก็ชี้ไปเลยแล้วเจ็ดไปอยู่ตรงไหนอ่าบอกเลยไงบอก เจ็ดเมื่อเราเอาแถวนี้อ่านก่อนที่บอกเราก็มาอ่านแถวสองล่างนี่แหละเมื่อกี้อ่านดาวหกข้างบนนี่อ่านไปแล้ว นะอ่านไปตัวนี้นะอ่านมหาสิโชคลงมาแล้ว พอมันบวกหนึ่งเป็นเจ็ดปุ๊บบอกว่าเจ็ดสมควรอ่านข้างล่าง
อ๋อ
สมควรอ่านข้างล่างเลยแต่อันนี้อาจารย์ไม่ได้บังคับ
ค่ะ
เพราะวิธีการอ่านเยอะแยะ และอ่านจะอ่านแถวอ่านตาก่อนก็ได้อ่านมาก่อนก็ได้แล้วแต่เราว่าจะเน้นไปที่บารมีเขาหรือเน้นที่วาสนาเขา
อืม
อ่ะถ้าเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็บอกเน้นไปเลยว่าตรงไหนก็ได้นี่ เน้นไปที่วาสนาก็บอกว่าไอ้นี่มันเป็นวิบากกรรมเก่ามาวาสนาเป็นมหาอุบาท มันคิด เมื่อมันยังไม่ได้เข้าธรรมะยังไงมันต้องคิดทางไม่ดีแล้ว มหาอุบาทคิดมาตรฐานต่ำกว่าปกติก็ได้
อืม
เนี่ยมันคิดไปทางลบอ่ะก็ได้ยิ่งเป็นปูตีด้วยคิดและบูดเสีย
ใช้การไม่ได้
เออใช้การไม่ได้ถูกต้องมันบูดเสียไปเลยคุณต้องปรับใหม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้ายนี่ไงเพราะหัวเสามันเด่น ถึงจะเอามาเป็น ร่มเงาให้คุณประสบความสำเร็จได้ถึงจะมีความสุข นะไอ้ที่คุณยึดไว้เนี่ยบารมีของคุณเนี่ยมันไปยึดสิ่งไม่ดี
อืม
นี่ไงยึดสิ่งดีๆดิของดีก็มาหาเราเอง พอเรามองอย่างนี้ปุ๊บขึ้นไปเนี่ยเมื่อกี้ที่เมื่อกี้เราทายสองกับหนึ่งเนี่ยเราลืมดูอีกอันหนึ่งคือเจ็ดต้องมาแทนที่หนึ่ง เห็นยัง เนี่ย เจ็ดต้องมาแทนที่หนึ่งครับ
มันบวกบวกขึ้นไปเมื่อกี้
ทำไม เพราะมันบวกขึ้นไปเมื่อกี้เรารู้แล้วข้างล่างมันชนอะไรที่จะมาเป็น backup เรา อันนี้คือทะยานไปข้างหน้า
ใช่
บวกหนึ่ง นะ
ค่ะ
ห้าลบหนึ่ง
หนึ่ง
อาจารย์สอนสองอย่างบวกหนึ่งกับลบหนึ่งลบหนึ่งก็คือว่าอันไหนที่มันจะมาดันเราได้มั้ง
อืม
เห็นไหม ถ้าลบหนึ่งปุ๊บมันก็ต้องเป็นดาวเสาร์ ก็เจ็ดกับหนึ่งคู่ธาตุไฟร้อนลนนี่ไง คิดถึงว่าจิตอารมณ์ตัวเองทำไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้สุขมันร้อนรนอยู่ มันร้อนรนอยู่ในตัวอยู่ในจิตอารมณ์
ก็เจ็ดลบ
หนึ่งหนึ่งลบหนึ่ง
ถอยหลังลงมาก็เป็นเจ็ด
ถอยหลังลงมาหนึ่งตัวก็ดาวเจ็ดเจ็ดก็ต้องมาชนหนึ่ง
เป็นเจ็ด เจ็ดมาชนหนึ่งอยู่ดี
อ่า
คู่ค้าขาย
แล้วเขาบอกว่าพอเจ็ดชนหนึ่งปุ๊บตัวนี้อาจารย์ถึงบอกว่าถ้าเจ็ดชนหนึ่งเมื่อไหร่ให้ระวัง อาจจะทำให้เรานำพาไปทำให้เกิดเรื่องเสียชื่อเสียงเพราะเจ็ดมันเป็น ภูติมันบูดเน่า บูดเน่าเจอไปดาวหนึ่งความบูดเน่าไปเจอที่ดาวหนึ่ง
เสียเสื่อมเสื่อมยศ
เสียชื่อเสียงเสียเครดิต
เสื่อมยศเสื่อม
เออเสื่อมนี่ขึ้นมาเสียอาจจะไม่เสื่อมก็ได้แต่มันเสียก่อนตอนนั้นน่ะเหมือนเขาลือไปอะไรเงี้ยนะ เข้าใจไหมมีข่าวลือมาแล้วไอ้งั้นอย่างงี้โอ้โหสารพัด
ก็คือเสีย
เสียชื่อเสียงอ่า
ชื่อเสียง
นะพอตัวนี้เหมือนกันเมื่อกี้เราบอกว่าไม่สมปรารถนาปุ๊บ เมื่อถอยหลังมาหนึ่งก็ต้องเป็นห้าชนหก
ห้าสี่หก
คู่โชคคู่ทรัพย์ ตัวที่มันหนุนหลังเราได้คือตัวที่เป็นดาวบุญกุศล ใครล่ะ บอกแล้วไง สองแถวล่างนี่แหละเป็นตัวบอก วาสนาบารมีกลายเป็นเมียครับภริยังหมาอุปถัมภ์ครับนี่
อ๋อพอหกย้อนย้อนออกมาก็คือคนที่จะช่วยเราได้ก็คือเป็นห้า
backup เรา ที่เรียก backup ละ
อ่า
ถอยหลังคือ backup เดินหน้าคือความทะยานอยากไปข้างหน้า
สิ่งที่จะเจอในอนาคต
อืม แต่ถ้าเกิดถอยหลังก็คือคนที่จะคอย
ถอยหลังคนที่จะมาช่วย backup เราเออมันกลายเป็นดาวห้า
อุ้มเรา อย่างตะกี้นี้ก็คือชื่อเสียงเจ็ดเจ็ดชนหนึ่งตะกี้เสียชื่อเสียง
backup เรา backup เรานี่มันทำให้เราเสียชื่อเสียง
ไม่ดี
backup คือเจ็ดไงเจ็ดก็คือมหาอุบาทอัตตาไงตัวเราแหละทำให้เสียชื่อเสียง
อืมก็ตัวเราเอง
อ้าวก็มันสองแถวล่างนี่มันบอกนั่นน่ะ
ก็อัตตา
ใช่ อัตตาความยึดมั่นของตัวเองอะยึดมั่นไว้ในสิ่งที่มันไม่ดี
อ๋อตัวเราเอง อืม
เลยทำให้เสียชื่อเสียง
ค่ะ
นี่ไง นะเจ็ดหนึ่งเจอกันเมื่อไหร่จำไว้เลยอาจารย์บอกระวังเสียชื่อเสียง เพราะไอ้ความร้อนรนข้างในของเรา
อืม
ยิ่งมาอ่านเจออย่างนี้ชัดเจนก็พูดได้เลยเนี่ย
เพราะตะกี้นี้เราดูจากอ่าอาจารย์บอกว่าดูจากพลังจิตถ้าเกิดว่าเจ็ดเจ็ดย้อนไปอ่าหนึ่งหนึ่งย้อนไปเจ็ด
ใช่ใช่พลังจิต
ก็คือ
หนึ่งเมื่อกี้มันทะยานไปข้างหน้าคือบวกหนึ่งเป็นสองก็หนึ่งสองกิจวัตรประจำวันมันเขาจะเป็นอย่างนี้
เป็นเสีย ใช่ ค่ะ
อ่าทีนี้ว่า
แต่ว่า
backup ข้างหลัง
backup หลังแต่ว่าตัวเองที่ทำให้เสียเอง
เพราะมันเป็นอัตตากับมหาอุบาทคือตัวเองทำเสียไม่ใช่คนอื่น
อ๋อก็คือเป็นด้วยอารมณ์ตัวเอง
ใช่
แต่ถ้าเกิดอันนี้เรามามองในด้านของอาตมา
อาตมามั่งอาตมานั่งกลายเป็น
ก็คือหก หกย้อนมาห้า ก็คือถอยมาว่าใครที่จะช่วยเราได้
ถอยมาเป็นห้า ห้าหกกันอย่าเพิ่งว่าใครช่วย
อ่า
ห้าหกคือคู่โชคคู่ทรัพย์นี่ถึงบอกว่าใครจะช่วยได้
คู่ทรัพย์
ต้องอ่านคู่ดาวก่อน
คู่ดาวก่อน
ห้ากับหก
ว่าสวยไหมคู่ดาวสวย ถูกไหมห้าหกคู่โชคคู่ทรัพย์
อืมห้าหกสวย
ห้าทักษะบอกได้มนตรี ที่พึ่งที่อุปถัมภ์เอ้าก็สวยหนักเข้าไปอีกดิ ทำให้เราประสบความสำเร็จได้โชคได้ลาภ ถึงแม้ไม่สมปรารถนา ที่เราคิดทะยานอยากไปแล้วมันไม่ตามนั้น เห็นนะแต่สิ่งที่มา back up ทำให้เรา
ผู้อุปถัมภ์ก็มาดูว่าข้างบนเป็นใคร
มาอุปถัมภ์ภริยังครับแล้วก็กลายเป็น
เป็นทาสาผู้หญิง
เป็นมหาสิริโชคเลยมันชี้ไปมหาสิริโชคลาพัง
อุปถัมภ์ ภริยัง
เห็นไหมถึงบอกว่าเมื่อวงจรนี้มันบอกมาอย่างนี้ปุ๊บวาสนาปัจจุบัน นี่ถูกไหมนี่สองแถววาสนาปัจจุบัน ก็คือวาสนาของอาตมาตัวนี้เอามาตั้ง เราถึงได้รู้ว่าเฮ้ยวาสนาคุณจะเดินอย่างนี้นะ แล้วคุณจะสำเร็จไหมนี่ไง
อืม
happy โดยพื้นฐานของมันแล้วมันดันเป็นเสาเบิ้ล เมื่อกี้เราอ่านแบบชิ่งไปดู
ค่ะ
แต่แท้ๆมันเป็นเบิ้ลเป็นเบิ้ลเบิ้ลคือคู่สหาย
อืมชิ่งไป
คู่สหายคือว่าชีวิตนี้ถึงบอกว่าประกอบด้วยทนังอาชีพการงานที่จะเป็นเงินขึ้นมาปุตตะลูกน้องคุณต้องมีลูกน้องให้ได้ไม่มีลูกน้องไม่สำ รับรองทำงานใหญ่ไม่สำเร็จ
บริวาร
นะแล้วมาเป็นทาสานเหนื่อยไหมเราก็ต้องเหนื่อย ไม่ใช่มานั่งโอ้เหลยลอยชายแล้วไม่ทำเลยไม่ได้เนี่ยเราก็บอกได้เลยแล้ว มหาอุปถัมภ์ภริยังอวาสนากับบารมีชาตินี้ จะต้องมีตัวนี้ ดันอยู่เป็นโสดมันก็ไม่ครบวงจร เข้าใจไหมหมวยดูดีๆนะฟังนะมันไม่ครบวงจรเพราะมันไม่มีภริยังมันหนุนหลังเรา
ภริยัง
ถ้าไม่มีอะไรคนได้ไหมได้ไม่มีใครห้าม แต่พี่ว่าสังคมสมัยปัจจุบันนี้มันไม่ค่อยยอมรับ ถ้าเป็นสังคมอดีตเนี่ยหรือปัจจุบันก็ได้ถ้าเราเป็นเจ้าสัวเหมือน
บุญชัย
เจ้าสัวบุญชัยอ่ะมีกี่คนก็แล้วแต่
อย่างนะครับอย่างคำว่าห้าห้าเนี่ยมันชี้ขึ้นไปมีอุปถัมภ์มีทาสามีปุตตะมีธนัง
อืม
นี่คือห้านะครับนี่คือภริยา
นี่ผังธาตุเดินผังธาตุ
ทีนี้มันจะมีอยู่คำนึงที่ผมกำลังกำลังคิดอยู่ว่าอย่างเช่น ห้าที่เป็นภริยังกับห้าที่เป็นปุตตะเนี่ย ตัวนี้หมายความว่าจะได้คู่ที่อ่อนกว่าหรือเปล่า หรือดูที่ปัตตนิตอนนี้เจ็ดมาตา
อ้าว ต้องดูตอนนี้ถึงต้องดูว่า
ใช่นั่นมันมัน
ต้องดูนี่นี่ถึงบอกว่าต้องดูว่า ไอ้นี่คือกรรมเก่าเราสร้างมาบุญมันแรง ดาวเสาร์มันใหญ่ไอ้นี่ก็ดาวใหญ่เหมือนกันดาวห้าเห็นไหมถึงว่ากรรมปัจจุบันที่เราเลือกคู่คนที่อยู่กับเราเนี่ยสมพงษ์ธาตุมันจะออกไปทางไหน เราพูดของเราคนเดียวไม่ได้ ต้องดูสมพงษ์ธาตุ ตัวนี้บอกว่าเราจะได้คู่ที่อ่อนกว่าก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ตอนแต่งงานนี่ไง
อืม
ทีนี้อันไหนจะเกิดแรงกว่าไม่รู้
อืม
นี่ไม่มีใครรู้
ยังไม่มีบทสรุปหนึ่ง
สรุปไม่ได้เพราะไม่รู้บุญบาปกรรมที่เขาสร้างมา
อ๋อเข้าใจ
แต่ธาตุมันชี้มาบอกแผงผังธาตุนิมิตหมายแห่งกรรมมันบอกไว้แค่นั้นเอง เนื่องว่า คนที่จะเอามา เพื่อให้สำเร็จได้เช่นความหมายมันแปลได้อีกแบบหนึ่ง เมียที่แต่งงานด้วยถ้ามีลูกแล้วจะดี
อ๋อ อ๋อ
นี่อ่านย้อนขึ้น
เมียที่แต่งงานด้วย
ที่อยู่ร่วมกับเราภริยังคือที่อยู่ร่วมแล้ว
เหลียง
มีลูกแล้วจะดี
มีลูกแล้วก็ดีเพราะเหตุผลอะไร
มีลูกแล้วจะดี
เพราะเหตุผลว่าเอาห้าบวกเจ็ด
สิบสองลบห้าก็ได้ห้า
สิบสองลบเจ็ด
เอ้ยสิบสองลบเจ็ดก็ได้ห้า
ก็เหลือห้า คู่กรรมของเราคือเลขห้า แต่งงานแล้วคู่กรรมมันจะกลายเป็นเลขห้า
อืมครับ
เมื่อกลายเป็นเลขห้าปุ๊บเราอ่านย้อนไปห้าเป็นอะไรนี่ คนปุตตะแล้วเราจะทายว่าคู่กรรมของเราอายุอ่อนกว่าอย่างนี้ถูกไหม ไม่มีที่รองรับอาจารย์ไม่ได้สอนอย่างนี้
หรือจะเป็นผู้อาจจะเป็นบริวารกับเราหรือผู้หญิง
ใช่
ก็ได้
แต่ว่าคือมันแต่งงานกันแล้วไงแต่งงานกันแล้วองค์ประกอบคือเราอ่านขึ้นไปเลยว่าห้าปุ๊บอ่านไปนี่เมียจะอุปถัมภ์เรา เพราะแต่งงานแล้วเป็นคู่กรรมแล้ว เมียจะอุปถัมภ์เรา
แล้วเมียต้องทำงานด้วย
อุปถัมภ์เราเรื่องอะไรใช่ อุปถัมภ์เราเรื่องอะไรก็บอกโอ้โหนี่จะทำให้เราประสบความสำเร็จอ่านนี้ก่อนก็ได้นี่สังคมยอมรับนับถือ มีความสุขแน่นอนขึ้นมาเลยพอสังคมยอมรับนับถือแล้วภาษาแต่มันเหนื่อยนะชีวิตประจำวันก็เหนื่อยนะเหนื่อยเรื่องอะไรบอกนี่ไงเรื่องลูกน้องเรื่องลูกเต้าก็ได้ไปถึงท่านนางอาชีพการงานแต่คนที่เหนื่อยมันคือคู่กรรมอ่ะ
คือคู่คู่
คือเมียน่ะ
เนียน
ไม่ใช่ตัวเองอ่ะ
อ๋อ
นี่คือการอ่านวิเคราะห์ให้ละเอียดฟังให้ดีหมวยฟัง
ค่ะ
แล้วไปลองทายดูดิไม่ถูกมาตอบว่าอาจารย์ได้ ยันถึงอาจารย์รวม
เพราะเพราะตอนนี้มันกำลังกำลังดูเนี่ยคู่ที่แปลมาเป็นภริยังเนี่ย
อืม
มันจะเป็นลักษณะอะไร
ลักษณะอะไรก็ตามดาวห้า
ถ้าตามดาวห้าด้วย
คุณต้องตามดาวห้าไปเลยเพราะทั้งดาวภริยังกับดาวคู่กรรมมันคือเลขห้าเดียวกันเมื่อคือเลขห้าเดียวกันนี่คือมันสองเด้งสองเบิ้ลย้ำมาให้เราทำว่าคุณตามดาวห้าให้สวยๆเช่นว่าเอาคุณจะหาเมียอ่อนกว่าโอเคไหมได้เลยปุตตะ
แต่เพราะฉะนั้นมันติดตรงที่ว่าปัตตนิเจ็ดกลายเป็นว่าไอ้ต้องมีภรรยาที่อายุเป็นมาตาดูแลเหมือนแม่แต่ต้องแก่กว่าแต่นั้นมันคือผ่านไปแล้วหรือ
แก่กว่านั่นคือดาวเจ็ดคือมันเป็นดาวแก่ ดาวเจ็ดดาวเสาร์
ดาวใหญ่
ดาวใหญ่แก่ของโบราณเนี่ยผู้นี้เอาไปทางนี้มาตาคือความรับผิดชอบ
อืม
ต้องหาผู้หญิงที่มีความรับผิดชอบเหมือนแม่
ถูกต้องเหมือนแม่ หรือจะเอาแก่เหมือนแม่มันก็แปลได้ทั้งสองอย่าง
อ
อืมื
ม
ไม่ได้บังคับตายตัว นี่คือเหตุผลว่าเลือกเอาทางไหนทางหนึ่ง อย่างวันนี้วันนั้นผมยกตัวอย่างเนี่ยที่ให้เราฟังอ่ะอันนั้นเขาได้เมียแก่เลย แก่กว่าสองปีไง
อันนั้นปัตตานีเขาเป็นอะไร
ดาวสามดาวอะไรลืมไปแล้วแต่มันชี้ไปที่นั่นน่ะ มาตาเขา
อืม
สามมาตาได้ไงเนี่ย
สามมาตาปิดมาตากับปัตตานีนะ
อ่ารู้สึก
อาจารย์คะอันนี้
แต่ว่ายาเขาใหญ่กว่าแต่ว่ากรรมเก่าเขาหนักกว่า
ถ้าจำไม่ผิดฮะ นี่ไงเราไม่รู้ได้เมียแก่กว่าแต่เมียแก่กว่านี่เท่ากับว่าเหมือนแม่รับผิดชอบมาให้ทุกอย่าง
อ๋อ
หรือไม่ก็ชอบสั่งเหมือนแม่
ไม่
ชอบดูแล
ตัวเขาไม่ได้ชอบดูแลเลยกลายเป็นเมียดูแลให้หมดทุกอย่าง
เพราะมันไปตกที่ภริยางไปดูที่เขาไม่ได้ตกที่ตัวเขา
อ๋อประยัง
เออตรงที่ภริยังแล้วไปมาตาไอ้เหมือน
อย่างนี้มันก็ยังมองไม่ออกถูกไหมอย่างผมไม่รู้ก็คือกรรมเก่าคนเก่าจะกลับมา
มันอยู่ที่เราไง
กรรม เนี่ยมันเพราะว่า
อยู่ที่เราตัวเดียวผมบอกแล้วมหาอุบาทนี่
มีดาว อืม
นี่คืออ่านพื้นดวงอ่านจากโปรแกรม
แล้วไอ้กลมๆที่แบบว่าตรงปัตตานีเจ็ดนี่คืออะไรคะวงกลมจัง
ไอ้นี่ยังไม่ถึงยังไม่ได้ทายตอนนั้นจรมาถึงอันนี้เรียกว่าทายจร
อืม
อ๋อ
นี่อย่างนี้เรียกว่าทายจรไอ้นี่เราทายพื้นดวงแบบว่า
อ๋อค่ะ
เอาโปรแกรมนี่อ่านว่าพื้นดวงเป็นยังไงก่อนเรายังไม่ได้ขึ้นจรไอ้นั่นคือทายจร นะทายจรยังไง
ก็เห็นมันมีวงกลมขึ้นมาด้วย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถูกต้องถูกต้องนั่นคือจรละอ่าชี้ให้ดูก่อนสงสัยขึ้นมาไม่ให้เลยผ่าน นะ ที่ห้า
เพราะข้างล่างอาจารย์บอกว่าวงกลมคือกรรม
ดีแล้วดีแล้วถามมานะดีแล้วจะได้เห็นนี่แล้วก็จรนาวก่อน
จานาว
นี่ไงตอนนี้จรนาวนี่คืออายุมันเดินเดินตรงไหนดูดีๆนะ นะเราถอยหลังไปปีนึงก็ได้
ค่ะ
ปั๊บถอยหลังปีหนึ่งมาอลิใช่ไหม ปีที่แล้วก็สับสนวุ่นวายในจิตอารมณ์
เป็นหก อื
ในเรื่องความรักแหละไม่มีอะไรอื่น
ม
ถูกต้องเลยนี่กาลกินีด้วยเห็นไหม คิดผันไปผวนมาโอ้ยสารพัดคิด
เป็นพาริ
จินตนาการทั้งคิดทั้งจินตนาการคิดอย่างเดียวจินตนาการด้วยนะสมองพาไปนี่ทำไมสมองเพราะปิดตา บารมีปิดตาคือพาเราไปเลยเจอเนี่ยคิดเลยอ่ะเพราะว่าปีนี้บอกปีนี้มันกลายเป็นภริยาเอาทีนี้จะปักหลักปักฐานเรื่องครอบครัว เนี่ย เริ่มสรุปออกมาอย่างเงี้ย
อืม
สรุปขึ้นมาแล้วเอ้ยฉันจะเอาอย่างนี้แล้วฉันจะเดินอย่างนี้แล้ววะอ่ะทีนี้ก็มีบทบาทของแม่ก็มาร่วมล่ะ
อืม
เนี่ยมันก็มีบทบาทของแม่มาร่วมร่วมแล้วเป็นสุภาพเอ้ยมันดูแล้วมันดูอนาคตจะสดใสแต่มันเสียตัวเดียวไปบอกเลยไงมหาอุบาทแต่มันเป็นสีนะสีก็คือมันไม่รุนแรงเหมือนเดิมแล้ว ความอุบาทของเราที่เราเคยคิดนอกกรอบแบบประเภทสุดขั้วสุดโต่งอะไรมันลดลงแล้ว เริ่มมาเข้าร่องเข้ารอยหน่อยก็ได้เออเราทายอย่างนี้ก็ได้
อืม
ยิ่งมามองเสาบอกว่าเอ้ยมันขึ้นต้นด้วยบอกเอ้ยอย่างนี้มันคิดดีขึ้นเยอะเลยว่ะเนี่ย แล้วก็บอกเลยเอ้ยนี่ความคิดความอ่านคุณดีขึ้นเยอะแล้วนะ
อ๋อ
แล้วหลังสงกรานต์มาแล้วมันเป็นคู่สหายกันเนี่ย
ขึ้นต้นเจ็ดสาม
เอาก็ย้ำคิดย้ำทำสิ่งที่ดีๆแล้วไง
บุตรสิเป็นสี
นะอยากไปปีหน้าผมอยากรู้ว่ามันจะไปวงตรงไหน
อ้าว ปีหน้ามันก็วงมรณะ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อมันจะวนไปอ๋อมันจะวนไปเรื่อย
ก็เริ่มเป็นปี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 ไปมรณะวันเกิดเราพอดีมรณะสิ่งที่เรายังวุ่นวายกลับย้อนมาอีกแล้วกลายเป็นดาวศุกร์
ก็เรื่องเดิม
ถูกไหมก็เรื่องเดิมเรื่องคนรักเรื่องความรักของเราอะไร
แต่อุ๊ย
ๆอาจจะเป็นคนเก่าแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้
เนี่ยมันก็วนมาคิด
วน
วนไปวนมาอยู่นั่นแหละ
หกไปมา
สรุปลงตัวไหมแต่ในที่บอกว่าเอ้ยถ้าวนแล้วมันจะสรุปลงตัวนะ
วนกลับมาจะสรุป
เพราะมัน
เพราะว่ามันธงชัยแล้ว
ได้
มันเป็นธงชัยไง
เป็นธงชัย
แล้วหกห้าด้วย
เออ มันจะสรุปลงตัวแล้วนะแต่ต้องแก้ตรงนี้ให้ได้ก่อนแต่มองหน้าตัวนี้มันไม่ได้อาภัพมันมองมองภาพไม่ชัด
ก็คือเราต้องมาดูข้างล่างอีก
แล้วมัน แล้วนี่มันมาดูเสาล่ะเสามันมีโอกาสไหมเอ้ยสีสิริมงคลไหวตรงนี้พอดีแล้วไหวเนี่ย
อ่า อันเริ่มดีขึ้นแล้ว
อ่าแล้วมันโดนบีบบังคับด้วยใครก็ตัวเราเองแหละสักกะปฏิภาณมันบังคับแล้วมันคิดนอกกรอบแล้วเป็นมหาโจรบังคับเราแล้วด้วย
เพราะมันยิง
ก็คือยิง
ปีสามสิบ
ลัคนามันเดิน
นี่
หกอ่า
แล้วนี่นี่ไงพีสามหกนี่
แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันยังมีเพื่อน
เป็นคู่สหายกัน
เป็นคู่สหายกันอยู่ดี
คู่สหายกันที่มันจะคิด คิดเรื่องนี้แหละเนี่ยมันนี่ไงสักกะนี่
แต่จะซอฟต์ลงเพราะว่าตัวสีใช่ไหมคะอาจารย์
มหาโจร ฮะ
ก็คือ
ทักษะมันสอง
อย่างไอเนี้ย
ทักษะมันสีกาลกินี
มันไม่ใช่ค่ะเอตัว
ห้า
ห้าค่ะสีเขา soft soft ลง
สิริมงคล อ่า
สมมติว่าปีหน้าเนี่ย
ไม่ใช่ซอฟต์ลงอย่างเดียวมันเป็นสิริมงคลด้วยสิริมงคลก็คือโอกาสมันเกิดง่าย
อ่า ก็ โอกาสจะดีดีขึ้น
ว่าจะได้เมีย
อ๋อเมียที่
โอกาสเพราะมันขึ้นต้น
แล้วก็จะช่วยเราได้เพราะว่าห้าห้าเขาเป็นในนี่ดาวอยู่แล้ว
สองห้าเป็นพระริยังอุปถัมภ์
อืม
อ๋อ
ปริยังอุปถัมภ์เลย
และการงานข้างหน้าอาจจะโอเคเพราะว่ามีทั้งสุตตะทั้งธนะเข้ามาด้วย
แต่ว่าสองของเขา
ใช่
ห้า
แต่ติดตรงสองที่เป็นกรกินีอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
เฮ้ยแต่ห้าเพราะห้าเป็นราชาต่างหาก
สองก็คือตัวเขาไง
ตัวเขา
ห้ามาอยู่ตำแหน่งราชาพอดีไงจัดระเบียบชีวิตใหม่แล้วไงเนี่ยห้าสี่นี่ไง
ปีหน้า
จัดระเบียบชีวิตจัดระเบียบการรู้การศึกษาจัดระเบียบชีวิตเรื่องครอบครัวการงานอาชีพได้หมดเลย เนี่ยจัดระเบียบได้หมดเลยนี่มันสวยเลยปีหน้าก็สวยเลย
อืม
สิ่งที่ทุกข์ก็คือหมายเลขสอง
หมายเลขสองคือทุกเรื่องการปรับทัศนคติอย่างนี้ต้องส่งคสชปรับทัศนคติอย่างเงี้ยความหมาย
เพราะมีสักกะมหาโจร
เออ
และสองมันเป็นเรื่องของเงินหมุนนะ
เงินหมุนแต่มันสวยไงลาภะกระดุมพระ เนี่ยมัชฌิมา
อ๋ออาจารย์นี้ผมถามนิดนึงอย่างเช่นเวลาเวลา ทุกขังเนี่ยสองมันตกทุกขังโอเคสองมันคือเรื่องจันทร์ถูกไหมเรื่องของ
อืม เรื่องดาวจันทร์ตำแหน่งเกษตรเขานะ
อ่าครับ
ความมั่นคงไง
สี่ห้าเป็น
ลำต้น
แม้แต่ทุกอยู่ในทุกขังก็จริง
ราชา
มันคือมันต้องเหนื่อย
แต่อ๋อแต่เป็นเหนื่อยปกติเนี่ยไม่ใช่เหนื่อยแบบว่า
ไม่เหนื่อยปกติมันเหนื่อยแบบเราต้องคิดนอกกรอบดาวกาลกินีบอกให้มันคิดนอกใหม่แล้วว่าคิดใหม่แล้วเว้ยบังคับให้เราคิดแบบ
อ๋อมีการนี้เข้ามาด้วย
ไม่เหมือนเดิมแล้ว จัดรูปแบบใหม่แล้วไอ้เพศนั้นไปทางเดินชีวิตที่เราจะเดิน
และที่ที่ อ๋อแต่ว่าที่บอกอะไรนี่อาจจะมีการเดินทางอะไรงานทำงานต่างประเทศแต่ห้าตัวนี้มันไม่ได้
ก็มันอยู่ข้างบนเนี่ยห้าตัวนี้มันสวย
แต่มันเป็นห้า
พอมีเมียหนุนปุ๊บมันทำได้ทั้งนั้น
แต่มันผมเห็นห้าเป็นราชามันยังไม่ใช่ธงชัย
เอ้ยไม่เกี่ยวแล้วห้ามันธงชัยอยู่แล้วเดิมเราอะ
อ๋อห้าเดิม
เดิมห้าเดิมเป็นธงชัย
ไอ้บุญเก่าเรามันมีอยู่แล้วไง
มาห้าคู่ธ
เห็นยัง